สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox Funky Friday ครับผมนะ หรือว่า Roblox Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ผมแอบไปเห็นหน้าปกมันอัปเดตเพลงของ Tricky มาด้วยผมนะ ใช่แล้วเพลงที่ผมไม่ผ่านด่านยากๆ ผมก็เลยว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการซ้อมเพลงนั้นครับผมนะ เพลงที่ผมไม่ผ่านใน mod Tricky เวอร์ชัน2อ่ะแต่ผมไม่คิดว่าเกมนี้เอาเพลงจาก mod นั้นมาแล้วจะเอาตัวระเบิดมาด้วยนะ เขาคงไม่ทำระบบเดียวกับ mod นั้นได้ใช่ไหมที่แบบว่าห้ามกดอ่ะ น่าจะเป็นแค่เพลงแล้วก็โน้ตธรรมดาไม่น่าจะมีไอที่ห้ามกดแบบนั้น ถ้ามีด้วยนี่มันจะแหลมมากเลยนะ แต่ผมคิดว่าคงไม่มี เอาเป็นว่ามาลองกันเฮ้ยมาดิดวลไหมล่ะดวลได้ไหม let's go อ้าวไม่ไปเอาโอเคดูอยู่หนึ่งก็ได้ ลองนั่นไหมไหนไอ้นั่นน่ะมันอยู่ไหนไอ้ Tricky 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 อันไหนอ่ะสองอันแรกหรือว่าสองอันหลังมันคืออะไร โอ้ไม่ทันแหละ แต่ว่าเฮียคนนี้เขาเรียกอาโกที่โอเค เรามาซ้อมในอาโกที่กันก่อน มันเพลงไหนมาลองดูกันจ้อยมันถือปืนด้วยไอ้นี่เอา mod ปีโก้ใช่ไหม <laughs> เห็นถือปืนเหมือนปีโก้อาโกที่นี่ก็มันอยู่นะเพลงนี้รู้สึกหลายคนจะชอบกันคนนี้เขาใช้ได้เว้ยหรือไม่งั้นผมอาจจะไปลองหาที่ลับๆ แล้วก็ลองเล่นแบบเดี่ยวซิงเกิลดู จะได้ลองว่าเพลงไหน อย่างที่บอกไป part นี้สำคัญคือผมอยากจะมาซ้อม Tricky ที่ผมไม่ผ่าน <laughs> มันยากนี่ แล้วคือแบบตอนแรกผมก็ว่าจะลดความยากลงมาเป็น easy normal ใช่ไหมแต่ท่านก็มาคอมเมนต์บอกพี่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน hard ก็อดดูฉากลับ ผมก็แบบเอ้าชิบหาย ก็คือต้องเล่น hard อย่างเดียวว่างั้นผมไม่แน่ใจผมจะเล่น hard ผ่านอะไรประเด็นอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย what the fuck โอ้ย Thank you ผมไปลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า เพื่อจะมีที่ให้เราได้ เดี่ยวๆ ตรงนี้ โอเค Play solo ใช่ไหมอันนั้นแหละคือ Tricky แต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องฝึกเพลงไหน ผมจำเพลงมันได้ขึ้นใจเพราะตู้ตายบ่อยตอนเล่น <laughs> มันเพลงไหน Improbable Outset Madness มันชื่อเพลงว่าอะไรผมลืม น่าจะเป็นเพลงที่3นี่มั้ง Hard Yes ใช่ไหม Improbable Outset ใช่เพลงนี้ใช่ไหม มาลองดูกัน Loading โหลดทำไมตัวเล่นอยู่คนเดียว นะ คนหรือคนหนึ่ง ถูกหยุดเพราะว่าไม่โหลดเพลง เอ้า ก็มีกูอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ เล่นไม่ได้หรือไง เอ้า เกิดอะไรขึ้น <laughs> เขาบอกว่าคนหรือสองคนไม่ยอมโหลดเพลง เอ้า ก็ มีตัวอยู่คนเดียวก็โหลดมาสิ เอ้าเพลงนี้นี่ อ๋อ มันชื่อเพลง Hell Cow อ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้เพลงผมเลือกไม่ใช่เพลงนั้นนะผมนะ เนี่ยเพลงนี้ที่ตู้หา <laughs> มาเล่นแบบธรรมดาผมนะ ผมควรจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าจะซ้อม เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นบ้าง <laughs> เพลงนี้หลอนติดหัวผมมากผมนะ ตอนที่เล่นรอบก่อนนี่เล่นไม่รู้กี่รอบยังไม่ผ่านเท่ <laughs> มันยากตรงที่มีห้ามกดนี่แหละไม่ใช่อะไรเคล เนี่ย อันนี้มันไม่มีระเบิดไง <laughs> แต่คือไม่มีระเบิดก็ยังแลดูยากเลยเนี่ย ก็ลองนึกภาพว่ามันมีระเบิดด้วยอะไรอย่างนี้ แต่คือผมไม่เคยมาคิดว่าจะเล่นฝั่งไอ้ Tricky ดูแม่งรัวเกิน จังหวะแทบไม่ได้ผมนะ กดยิกเลยกรู ถือซะว่าผมมาซ้อมฟังเพลงเต็มก่อนที่จะกลับไปเล่นก็แล้วกัน ไม่รู้นะผมจะเล่นผ่านหรือเปล่า ถ้าพยายามก็จะได้อยู่มั้ง เพราะว่าอันเนี้ยดูง่ายไปเลยเมื่อเทียบกับเพลงที่มอดนั่น มันไม่มีตัวห้ามกดไง การที่มันมีตัวห้ามกดนี่คือทำให้อะไรมันแบบยากขึ้นเยอะเกินมากๆ โอ้ยแต่เล่นอยู่ฝั่ง Tricky นี่ ไม่รู้จังหวะคืออะไรผมนะทุกสแปมอย่างเดียว <laughs> โอเคเริ่มเบาลงค่อยชัวร์ และดูดิเพลงมันยัง ตอนนั้นที่ผมเล่นนี่ยังไปไม่ถึงไหนใช่ไหมเพลงนี้มันนานมากเลยนะ แล้วผมตายตั้งแต่แรกๆโอ้ยไปเล่นจริงจะผ่านไหมเนี่ยคือเพลงมันค่อนข้างจะนานเลยเนี่ยอย่างช่วงท่อนนี้ผมก็ไม่เคยมาถึงรู้สึก โอ้ ดูตัวขยับตัวอย่างยิก เพลงแม่งโคตรนานทุกจะผ่านได้เหรอวะไปเล่นของจริง <laughs> แปลรอบนี้ผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นบ้าง เคเอ้ยจะเป็นไปได้เหรอฟะ มาเมื่อกี้ถือว่าไปลอง sample เราอยู่ในจุดที่ Tricky อยู่ผมเนี่ย มันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าแม่งรัวเกินต้องมาอยู่ฝั่งนี้จะเริ่มได้อะไรบ้างเนี่ยเพลงมันคือ Hell Cloud แต่เพลงนี้ผมเลือกแล้วมันไม่ได้มันไม่ยอมโหลดไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เพลงนี้เล่นได้ผมนะชื่อเพลง Hell Cloud ถ้างั้นอันนี้นะเป็นอีกเพลงหนึ่ง ที่ยังเหลือในเกมที่ผมยังไปไม่ถึงรู้สึก มา แต่เพลงนี้มันก็ค่อนข้างจะมันนะ แม่งล็อกที่เป่ง และดูโหดมาก ฝึกเล่นแบบไม่มีตัวระเบิดไปก่อน พอไปเจอตัวระเบิดแล้ว ค่อยว่ากันเชีย ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงรัวๆเนี่ยถ้าเกิดผมเผลอกดช้าไปกดไม่ทันเลยตื้อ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 เนี่ย หลายครั้งก็ตายเพราะว่ากดไม่รัวพอด้วย ไม่กล้ากดรัวเพราะว่ากลัวระเบิดไงประเด็นพอตัวที่มารัวๆแล้วผมจะ ไม่ค่อยกล้า มือลั่นกลัวจะเผลอไปกดโดนระเบิด กลายเป็นว่ากดไม่ทันเข้าไปอีก คือแบบ เพลงนี้มันที่สุดแห่งการดักตี <laughs> ดักตีพวกสายยิกโดยไม่ดู <laughs> ผมเป็นต้น แล้วดูอะไรวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็น หนึ่งในตัวสอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันน่าจะมีตัวระเบิดอยู่บ้างผมเนี่ย มันไม่น่าจะมารัวขนาดนี้แบบไม่มีระเบิด เคยตัวระเบิดเราไม่ต้องกดไงแต่พอมาเล่นในมอดใน เกมนี้มันต้องกดกลายเป็นว่าแม่งรัวเกินชิบหายตอนนี้ผมงงหมดแล้ว เนี่ยเชื่อว่าไอ้พวกที่มา 3-4 ตัวพร้อมกันนี่น่าจะมีตัวระเบิดอยู่ด้วยทั้งนั้นเลย บ่งบอกว่าตัวระเบิดมันจะเยอะแค่ไหนอะผมเนี่ย กดแทบทุกปุ่มรัวมากเลยมันมีระเบิดแหละจริงๆเราก็กดแค่ไม่กี่ปุ่มแต่ว่าโห พอมันไม่มีแล้วตัวรัวมือหงิกเลยแค่ ได้รู้ว่าตัวสอนมันเยอะขนาดไหนอะผมเนี่ยถ้าไม่มีแบบระเบิด โอ้ตาย คือถ้าฝึกไม่ชินกับการที่ต้องห้ามกดได้มันก็ไม่มีทางผ่านเท่าที่ดู แล้วคือมีตัวรัวแล้วคือจังหวะมันเปลี่ยนไปด้วยนะตอนให้ผมชินตอนแรกๆมาผ่านไปได้ ดูก็อาจจะไปตายตอนท้ายอยู่ดีโอ้โหบอย นี่มันเพลงอะไรวะเนี่ย โอเคผมนะผลของการมาฝึกทำให้เราได้รู้ว่าไม่ได้อะไรอะ <laughs> ประสบการณ์ที่ได้มันต่างกับเล่นในมอดจริงมากเพราะว่าตัวมันคนละแบบกันเลยแบบโอ้ ดูแล้วคงไม่ได้อะไร <laughs> เราค่อยกลับไปก็กันแต่ไหนๆก็มาแล้วมาดวลซะหน่อยมา Let's go ดวลด้วยเพลงนี้แหละแต่ก็จะฝึกแล้ว <laughs> มา เล่นเพลงที่ตัวเลือกด้วยเคตาย <laughs> ตาย <laughs> โอ้ my god เลยแหละ <laughs> เตรียมตัวให้พร้อมมือหงิกแน่เมือง มาดูซิว่า เราเจอไก่ตัวนี้เล่นเพลง Tricky จะรอดไหม เฮ้ยคนนี้แม่งเก่งเว้ย คะแนนไหลเลยอะเค เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยมาว่ะ เอาเรื่องจริงเว้ย กดทันเหรอ <laughs> รีกดไม่ทันเลยพูดตามตรง โอ เค คนนี้แม่งมาแรงจริงเลย โปรจริง ผมจำได้ผมเล่นฝั่งนู้นได้ประมาณ 200,000 ใช่ไหมคนนี้น่าจะได้มากกว่านั้นแล้วมันดูแล้ว กูกดยิกเลยอะบอกตามตรง <laughs> โอ้ย มันเริ่มจะบ้าบอผมนะมือกูหงิก โอ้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  นิ้วกู เพลงนี้แม่งฝันร้ายจริงๆ ก็คือกดค้างไว้แล้วก็ต้องเอานิ้วอื่นไปกดตัวอื่นต่อนี่แบบโหนรกมาก เขาได้คะแนนมากกว่าผมคนนี้เขาโปรกว่าผม ทำดีทำดี เอาวะใน1 2 แสน GG โหชิปเป่ง <laughs> FC ด้วย thank you thank you thank you โอเคผมนะก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันในครั้งนี้แล้วกันนะผมนะก็ถือว่าเป็นการฝึกที่ได้อะไรหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้เลย ก็รอดูกันแล้วกันใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยกลับไปเล่นตอนนี้ก็อาจจะเล่นอย่างอื่นไปก่อนคิดว่าคงยังไม่ผ่าน <laughs> ตอนนี้ก็ goodbye หมอน good night พิว